Music Insight 8 มือ Bass วัยรุ่น ฝีมือสุดเทพ เก่าไปใหม่มา ทุกวันนี้มีศิลปินมากมายที่ก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าของวงการ นักดนตรีฝีมือดีที่อายุไม่เยอะ แต่ประสบการณ์การเล่นโชกโชน ตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมือ Bass มือ Bass ยุคใหม่ณปัจจุบันมีความสามารถรอบด้าน นอกจากจะมีฝีมือการเล่น ยังมีความรู้ในการเล่นเครื่องดนตรีชิ้นอื่น ความสามารถในการทำงาน production ก็หลากหลาย กลายเป็นตำแหน่งที่งานชุกมากๆ เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ 8 มือ Bass สุดเจ๋ง ที่กำลังเป็นดาวจรัสแสง ในวงการเพลงตอนนี้ มาดูกันว่ามีใครกันบ้าง คนแรก นนท์เย็บเมเย็บ นนท์มือ Bass สุดหล่อของวงดนตรีชื่อสุดแนวเย็บเมเย็บ นอกจากความหล่อเกินพิกัด ฝีมือการเล่นของเขาก็ยอดเยี่ยมมาก ณ ปัจจุบันเขาคือมือ Bass ที่เล่นให้กับ The Toys เรียกว่าความหล่อสูสีกับเจ้าของงานเลยทีเดียว ก่อนหน้านั้นก็เคยเล่นให้กับวงขวัญใจอินดี้อย่างเดฟมาแล้ว คนที่ 2 คนบอมแอทแทรกคนมือ Bass แห่งบอมแอทแทรกคนนี้จะมีบุคลิกขรึมๆ สไตล์มือ Bass ที่เราคุ้นเคย แต่บนเวที เสียง slap อันหนักหน่วง การดีดเต็มพลัง คนเติมพลังให้บอมแอทแทรกอย่างไม่มีวันหมดถัง ฐานของเสียงอันแน่นหนา นอกจากนั้นเขายังรับผิดชอบในส่วนของ synth อีกด้วย นี่คือมือ Bass ที่ทำหน้าที่ได้อย่างแข็งแกร่ง สร้างสรรค์ให้เพลงของบอมแอทแทรกไม่เหมือนใคร คนที่ 3 เจสันแห่ง Quicksand Bed เจสันเป็นมือ Bass ที่เนื้อหอมอีกคน วงของเขาอย่าง Quicksand Bed ที่มีดนตรีแบบ groovy ทำให้เขามีลาย Bass ดีๆ บน groove สุดเท่เสมอ และด้วยฝีมือ ความแน่นอน ความสามารถในการเรียบเรียงทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากวงรุ่นใหญ่อย่างสครับ และในปัจจุบันเจสันคือมือ Bass ให้กับวง Three Man Down ซึ่งเขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งงานสตูดิโอและ perform คนที่ 4 ยี่เซฟแพลเน็ตจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่ทำให้วงหัวหอกอินดี้วงนี้ติดเครื่อง อดีตมือ Bass วง Jelly Rocket ผู้นี้เข้ามาตามคำชักชวนของดอย และด้วยทักษะที่หลากหลาย ได้ทั้งแจ๊สและบลูส์ผสมกับความสามารถในการเรียบเรียง และโปรดิวเซอร์ ยี่จึงสามารถเชื่อมไอเดียดนตรีของ A และเข้าขากับกลองของดอย ชนิดหาตัวแทนยาก เป็นอีกหนึ่งมือ Bass มาดนิ่ง ที่ความซิ่งไม่แพ้ใคร คนที่ 5 ตูน Yesterdays ด้วยดนตรีที่เต็มไปด้วยสีสันของวงนี้ นอกจากจะเล่นแค่ Bass คุมๆ บางครั้งก็ยังต้องเล่น unison หรือมีลายเสริม อุดช่องว่างของมือ Guitar ได้ด้วย และมือ Bass มาดนิ่งอย่างตูน ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากเรื่องของการเล่น Bass เขายังเป็นคนที่ทำหน้าที่ในด้านการดูแล ประสานงานกับ sound engineer ให้กับวงอีกด้วย เป็นคนที่ปิดทองหลังพระสไตล์มือ Bass ตามตำราเป๊ะๆ คนที่ 6 เซนเปเปอร์เพลนส์ คู่หูทรง bad ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับไฮตั้งแต่ช่วงแรก จนกลายเป็นขวัญใจฟันน้ำนมตอนนี้ เซนสามารถมองภาพรวมเพลงในมุมกว้าง เช่นเดียวกับไฮถ้าลองย้อนไปในการเดินทางของ Paper Planes พวกเขาทำดนตรีทั้ง modern metal จนมาถึง pop punk emo trap ไอเดียหลักอาจจะมาจากไฮแต่คนที่ห่อรวมกันได้อย่างแนบเนียน ทั้งการออกแบบ sound วิธีการวางโครงสร้าง รวมถึงงานหลังบ้าน ก็คือเซนผู้นี้นี่เอง คนที่ 7 ปลื้ม Your Boy TJ เราอาจจะรู้จักเขาในฐานะยูทูบเบอร์จากช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Cover ดีๆ มักจะมาตอนเมากาว แม้จะดูหลุดๆฮ่าๆแต่ฝีมือของปลื้มก็คือของจริง แค่การร่วมงานกับ Your Boy TJ ที่มีความ Perfectionist สูงก็การันตีได้แล้ว นอกจากนั้นยังมีงานของสาย R&B และฮิปฮอปยุคใหม่อีกมากมาย หากย้อนไปที่ Cover ดีๆ มักจะมาตอนเมากาว จะเห็นว่าเขาเองก็เล่นได้ตั้งแต่ลูกทุ่งยันฟิวชั่นแจ๊สเป็นมือ Bass ที่มาครบทั้งไอเดียและทักษะการเล่น คนที่ 8 เบนซ์วรเชษฐ์สำหรับเบนซ์เป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง งานเดี่ยวงาน cover ของเขานั้น เขาเรียบเรียง produce เอง ในขณะที่งานในฐานะ backup เราก็อาจจะคุ้นตากับการเล่น Bass ให้กับ The Toys รวมถึงศิลปินอีกหลายเบอร์ งานโปรดิวเซอร์ในสายงาน T-Pop ชื่อของเบนซ์ก็ปรากฏให้เห็นในหลายผลงาน นี่เป็นอีกหนึ่งนักดนตรีรุ่นใหม่ที่ทั้งฝีมือและความเข้าใจดนตรีอยู่ในระดับไม่ธรรมดา 8 มือ Bass ดาวจรัสแสงที่ทักษะดี ไอเดียเด่น เก่งรอบด้าน เป็นมาตรฐานให้นักดนตรีที่จะก้าวเข้ามาในวงการ โดยเฉพาะมือ Bass ได้เห็นว่านอกจากการเล่นเครื่องดนตรีของตัวเอง ก็ต้องมีความสามารถที่ครอบคลุมให้ได้มากที่สุดอีกด้วย